อันนี้เป็นผักชีใบเลื่อยแล้วก็ ขึ้นฉ่ายนะคะ อันนี้น้ำมะนาว ตอนนี้ตีนไก่ของเราก็เปื่อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เปื่อยเลยค่ะ รอให้เดือดนะคะ ตามด้วยนี่ค่ะ ตีนไก่ที่เราต้มไว้ลงไปค่ะ แล้วก็ปิดฝา สวัสดีค่ะทุกคนพบกับครูวรรณ นะคะ ในช่องครูวรรณ-Kanogwanค่ะ ช่องที่ทำเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตประจำวันและก็การทำอาหารนะคะ ทุกคนเห็น วัตถุดิบนี่แล้วนะคะ วันนี้ครูวรรณจะ มา ทำต้ม ซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็จะต้มตีนไก่นี่ก่อนนะคะ ให้เปื่อยก่อนค่ะ ตีนไก่นี้ ครูวรรณล้างทำความสะอาดแล้วก็ตัดนิ้วแล้วนะคะ เดี๋ยวครูวรรณจะนำไปต้มค่ะ ในน้ำ เดือดๆนะคะ ไปเลยค่ะ มีเทคนิคบางอย่างนะคะ เพื่อให้ตีนไก่มันเปื่อยเร็วๆนะคะ ครูวรรณจะใส่ ช้อนสเตนเลสลงไปด้วยค่ะ หลังจากนั้นปิดฝานะคะ ขณะที่ต้ม ตีนไก่ให้เปื่อยนะคะ เราก็เตรียมวัตถุดิบในการต้มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีอะไรบ้างคะ มีหอมแดงค่ะ ตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสค่ะ อันนี้เป็นผักชีใบเลื่อยแล้วก็ ขึ้นฉ่ายนะคะ อันนี้น้ำมะนาวผสมกับพริกขี้หนูค่ะ และนี่ พริกคั่วป่นค่ะ พร้อมทั้ง มะนาวนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ต้มไปได้สักสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นค่ะ แล้วก็ไปแช่ในน้ำเย็นนะคะ ก่อนอื่นปิดไฟก่อนค่ะ ตอนนี้ตีนไก่ของเราก็เปื่อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ เปื่อยเลยค่ะ เอาช้อนจิกลงไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือต้มกันเลยค่ะ มาถึงขั้นตอนการต้มนะคะ ใส่น้ำลงไปในหม้อนะคะ หลังจากนั้นใส่เกลือป่นลงไปค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วย รสดีค่ะ ใส่ไปค่ะ แล้วก็ใส่ ใบมะกรูด หอมแดง แล้วก็ตะไคร้ ลงไปค่ะ รอให้เดือดนะคะ ตามด้วยนี่ค่ะ ตีนไก่ที่เราต้มไว้ค่ะ ลงไปค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ต้มซุปเปอร์ตีนไก่ ไก่เปื่อยมากเลย เดี๋ยวเราจะไป ปรุงรสกันค่ะ ตักใส่ถ้วยนะคะ หลังจากนั้นใส่นี่ค่ะ มะนาวกับพริกขี้หนูค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วย พริกคั่วป่นนะคะ ใส่ไป ตามด้วย ผักชีใบเลื่อย แล้วก็ขึ้นฉ่ายนะคะ กลิ่นหอมๆค่ะ ชิมรสดูนะคะ อื้อหือ เยี่ยม ใช้ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต้มซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ รสชาติแซ่บค่ะ เปรี้ยวนำนะคะ เค็มตามค่ะ รสชาติอร่อยลองไปทำดูนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ครูวรรณก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากทุกคน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูวรรณในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะ สำหรับ วันนี้ สวัสดีค่ะ